นี่ทุกคนข้างในเป็นข้าวอย่างนี้ อืม ใครเคยเห็นอันนี้บ้าง นี่คือบ๊ะจ่างนะคะ ภาคไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่เช้าเลยอันนี้ นี่เปิดออกมา จะเป็นข้าวแบบนี้ทุกคน นี่ทุกคนข้างในเป็นข้าวอย่างนี้ ใครเคยกินบ้างไม่รู้ภาคไหน อืม อันนี้เป็นไส้เค็มนะคะ รสชาติก็จะแบบเค็มๆ แล้วก็มีถั่ว มีถั่ว มีเห็ด มีกุนเชียง กุนเชียง
มีไข่เค็ม
มีไข่เค็ม แต่ว่าส้มอ่ะเคยกินไส้หวาน ซึ่งมันอร่อยกว่าไส้เค็ม แต่ว่าวันที่ไปซื้อไส้หวานไม่มีแล้ว ที่แม่ซื้อมากินนะ ถ้าให้ซื้อเองก็คงไม่รู้จักอะ คงไม่ได้ซื้ออะ คือว่าจะไม่กินอีกแล้ว แต่ว่าแม่ซื้อมาบ่อยก็เลยแบบกินจน อืม ก็อร่อยดีนะ อืม